ให้ฐิสาแต่งเพลงสดๆกับ AI จะเพราะแค่ไหนไปดู ก่อนอื่นฮะ ขอ3ประโยคที่จะอยู่ในเพลงก่อนเลย ประโยคแรกเป็นอะไรดีฮะ
สวยเลิศขนาดนี้แล้วก็กินเก่งมากด้วยค่ะ
อื้อหือตัวเองเลยนะ
ได้ไหม
ประโยคที่สองอะไรดีฮะ
เอาอะไรที่เป็นแบบไวรัลตอนนี้หน่อยได้ไหม
จัดไป
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ช่วย support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมฮะนะ มาประโยคสุดท้ายอยากให้มีคำว่าอะไรดีฮะ
ก็อยากขอบคุณแฟนๆนะคะ Thank you คุณเจกี้
Thank you คุณเทกีด้วยนะ แนวเพลงนี่อยากเป็นแนวไหนดีฮะ
อยากได้เป็นแบบว่าป๊อปใสๆฟังสบายๆ
อัดได้เลยจัดไป
เพลงมันจะออกมาเป็นยังไง
AI พร้อมแต่งเพลงแล้วนะ มา ไปฟังพร้อมกันเลยฮะ
สวยระประมาณนี้ บิงกังมากเลยครับ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ไหม ก็อยากขอบคุณแฟนๆ Thank you คุณเมกี้
เพราะเลยนะเอาตั้งใจไม่เพราะเหรอเนี่ย
เพราะซะงั้นเลย
ถูกใจนะเนี่ยดูทรงแล้วเพื่อนๆว่าไงฮะเต็ม10ให้เท่าไหร่ฮะเพลงนี้
บิง มากเลย ครับ ช่วย support ผู้หญิงคนนี้